สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอต้อนรับเพื่อนๆสู่ช่อง Tatikul Chaiwun YouTube Channel นะคะ วันนี้นะคะดิฉันจะแนะนำต้นไม้มงคลที่น่าสนใจนะคะ นอกจากเป็นต้นไม้มงคลแล้วยังเป็นต้นไม้ฟอกอากาศด้วย ต้นนี้เรียกว่าต้นเศรษฐีรวยทรัพย์ค่ะ ต้นไม้ประดับล้มลุกที่ท่านเห็นในภาพตอนนี้นะคะ เป็นต้นไม้ประดับล้มลุกที่ชื่อว่าเศรษฐีรวยทรัพย์ค่ะ เศรษฐีรวยทรัพย์นั้นเป็นไม้ล้มลุกที่อยู่ในกลุ่มของฟิโลเดนดรอนนะคะ แล้วก็สามารถปลูกไว้ได้ในที่ร่ม หรือที่แสงแดดรำไรด้วย ต้นไม้มงคลที่ชื่อว่าเศรษฐีรวยทรัพย์นั้น มีความเชื่อว่าจะช่วยส่งเสริมให้มีอำนาจวาสนาบุญบารมี มีการค้าขายร่ำรวย ดังนั้นเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าเราจะพบต้นเศรษฐีรวยทรัพย์ในคาเฟ่ร้านอาหาร หรือในออฟฟิศที่ทำงานต่างๆ และในบ้านเรือน ต้นเศรษฐีรวยทรัพย์นั้นจะมีอยู่2ลักษณะค่ะ ลักษณะแรกคือเศรษฐีรวยทรัพย์ที่เป็นก้านแดงดังภาพนะคะ ตัวก้านจะเป็นสีแดง เศรษฐีรวยทรัพย์นั้นถ้าสังเกตดูจริงๆแล้วเนี่ย ก้านจะของเศรษฐีรวยทรัพย์นั้นก้านใบนะคะ จะไม่กลมนะคะ แต่จะเป็นเหลี่ยมค่ะ สำหรับเศรษฐีรวยทรัพย์ก้านแดงนะคะ โคนใบนะคะจะเป็นรูปหัวใจค่ะ เศรษฐีรวยทรัพย์ต้นที่ดิฉันจับอยู่นี้เป็นเศรษฐีรวยทรัพย์ก้านอ่อนหรือเศรษฐีรวยทรัพย์ก้านอ่อนเนี่ยนะคะ ตัวใบจะแผ่ลงข้างล่าง และตัวก้านนั้นจะมีสีเขียวซึ่งต่างกับสีของเศรษฐีรวยทรัพย์ก้านแดงค่ะ ทีนี้มาดูลักษณะใบนะคะ ใบจะห่อขึ้นเล็กน้อยและขอบใบจะเป็นคลื่น ปลายใบเรียวแหลมคล้ายๆหอกค่ะ อันนี้คือลักษณะเศรษฐีรวยทรัพย์ก้านอ่อนค่ะ โดยมีก้านเป็นสีเขียวนะคะ ขนาดของใบของเศรษฐีรวยทรัพย์ก้านอ่อนนะคะ จะมีขนาดของใบที่ไม่ใหญ่เท่าเศรษฐีรวยทรัพย์ก้านแดงค่ะ และก็ความกว้างของใบจะเท่ากัน แต่มีปลายที่แหลม ดังภาพนะคะ ทั้งเศรษฐีรวยทรัพย์ก้านอ่อนและเศรษฐีรวยทรัพย์ก้านแดงนั้นนะคะ สามารถปลูกได้ในอาคาร ซึ่งไม่มีแสงแดดนะคะ แล้วก็สามารถปลูกได้ในที่มีแสงแดดรำไรค่ะ ส่วนการปลูกต้นเศรษฐีรวยทรัพย์นั้นนะคะ เราสามารถปลูกต้นเศรษฐีรวยทรัพย์ได้ทั้งในกระถางและปลูกลงพื้นดินค่ะ ประดับในสวนนะคะ ภาพที่ท่านเห็นนี้คือที่บ้านนะคะ มีการปลูกต้นเศรษฐีรวยทรัพย์ ลงบนดินค่ะ เพราะฉะนั้นใบก็จะใหญ่นะคะ แล้วก็สวยงามมากค่ะ สำหรับดินที่ใช้ในการปลูกต้นเศรษฐีรวยทรัพย์นะคะ ก็คือเราใช้ดินก้ามปู ผสมกับขุยมะพร้าวสับค่ะ ในสัดส่วน 1:1 นะคะ และเติมปุ๋ยคอกเข้าไปด้วยอีกครึ่งส่วนค่ะ ในด้านของการขยายพันธุ์นะคะ เศรษฐีรวยทรัพย์นั้นง่ายต่อการขยายพันธุ์ค่ะ อาจจะขยายพันธุ์โดยการใช้เมล็ดปลูกนะคะ การตัดกิ่งมาปักชำหรือแยกหน่อค่ะ มีเคล็ดลับนิดนึงค่ะในการตัดกิ่งหรือตัดหน่อมาปักชำนั้นนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดรานะคะ อย่าลืมทาปูนแดงที่ต้น แม่และต้นลูกที่ใช้ แยกหน่อออกมานะคะ มาถึงตอนช่วงสุดท้ายแล้วค่ะ เพื่อนๆคงจะเห็นแล้วนะคะว่าต้นเศรษฐีรวยทรัพย์นั้นนอกจากมีนามที่เป็นมงคลแล้วนะคะ ยังมีความเชื่อแอบแฝงอยู่ถึงความเจริญรุ่งเรืองการสร้างบารมีต่างๆ และเมื่อเศรษฐีรวยทรัพย์นั้นออกดอกนะคะ ก็ หมายความว่า เราก็จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คาดหวังไว้ค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะคะ ที่เราเห็นต้นเศรษฐีรวยทรัพย์หรือเศรษฐีมีทรัพย์นี้ใน สถานที่ต่างๆค่ะ Lifestyle by Tatikul ค่ะ ฝาก Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ติดตามช่อง Tatikul Chaiwun Channel และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ